ถ่ายไปโชว์ให้โก้หน่อย ฮะ ไอ้โก้วันนี้เล่นเองเลยว่ะ <laughs> ใกล้ถึงสายหน้ายัง
เฮ้ยมาเลย
ดูแล้วเข้ากลุ่มแล้ว
ถูกป่ะ รอดปะเนี่ย
ใส่หน้าเข้ายังไง
อืม เอาไปแล้ว
ฮะ ไม่ต้องบิดนะใส่หน้าเข้าก็ปล่อยมันธรรมดาเนี่ย
หมุนเรื่อยๆ
ไม่ต้องไปหมุนหน้าละ ให้มันออกได้นะเดี๋ยวเพื่อมันโคก
เดี๋ยวขาด
เออปล่อยอย่างที่มึงสาวมางั้นเนี่ย
เออกันเบ็ดหน่อย
หวานว่านะใส่หน้า
ดู
ไอ้นั่นมึงไอ้
ดูดูก่อน
ลอกมึงหวานว่าไอ้หวานไว้ก่อน
ไม่ว่าไว้ก่อนนะดูออกไว้ก่อนนะมือนั้นจะ
หวานหวานหวาน
เออ
มือผมอ๋อตก
อะไร
อันนี้ตกมันจันเลยเนี่ย
ไหนนะ มึงป้องไม่กี่ตัว
เห็นตัวเวทเลย ผมก็พูดแรกตัวเดียวอยู่ยังไม่เห็นตัวปลานะ
ไม่ใช่
มันร้อยหน่อย
เดี๋ยวนั่นถ้าสองตัวได้เกี่ยวทุก
ให้ร้อยดีๆ
ไม่ต้องรีบงัดปล่อยมันวิ่งมันทางปกติ เดี๋ยวมันขึ้นมันเองเนี่ย เล่นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบงัดปล่อยมันขึ้นจนมันลอย เล่นไป
แล้วปลามันโดดปลายเนี่ย
นวลจันทร์ป่ะ ฮะ ป้อง
คล้ายคล้าย
นี่ ไว้นวลนี่
เห็นเห็นน่ะ
อะไร
มัน
ตัวมันขาวๆครับ
ขาวๆยี่สก
นวล
ยี่สกก็ขาวๆเหมือนกันเนี่ย น้ำมันขุ่นว่ะ หนูจันทร์ภาษาไทย ปล่อยวิ่งก่อนปล่อยวิ่งก่อน
ปล่อยออกไปเรื่อยๆไม่ต้องไปนั่น
เอาให้เอาให้ได้แน่นอน
ขี้ปอนเนี่ย
หืม
เอ็นขี้ปอน
เปลี่ยนมาใหม่แล้วไม่รู้ไหม ใส่หกมาเลยวันนี้
ใช่ ตะไบอยู่ตะไบไม่เห็นนะตะไบ นั่นเนี่ยมาป่ะเออลงมา
เออ เออเออ
<laughs>
ไอ้โกงแต่จะขึ้นหกโมงแล้วมั้ง
หัวเบ็ดเบ็ดมันเข้าสนิทเปล่า คันมันทื่อๆคันมันแข็งอ่ะเห็นไหม
เอาขึ้นแล้ว
อย่าง
ติดข้างหรือยังไง
ติดปากนั่นแหละ เข้าว่า
เอา ฟองขึ้นแล้ว
กูกินเต็มเงี้ยงเลย
เข้ายัง
มีจานนุ่นยาว ไม่ตกเขา
ฮะ
ไม่ตก
ไข่ปะ
หย่อน
ดึงผ่อนใส่หน้าหน่อยติอาทิตย์
เออเออ เออเออ อุดตุ๊บ
โอ้ไข่เต็มท้องเลย
มาดิ
กินนะ
เออเออ ตัวเดียว
เวทีแต่ว่า
ตัวเดียว ปากล่าง นั่นตึบ